สวัสดีค่ะ KruAura ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาคุยในเรื่องของพยาบาลที่เป็น part time ว่ามีสิทธิอะไรยังไงบ้างเหมือนพยาบาลที่เขาเป็น full time หรือว่าเป็นข้าราชการที่นี่หรือเปล่านะคะ อย่างที่ครูเคยบอกไปแล้วนะคะ ครูเคยเป็นทาง fast หรือว่าเป็นข้าราชการเป็น full time ของที่นี่ไม่ได้ full time แต่ก็คือได้ตำแหน่ง fast ก็คือประจำแต่ก็คือออกมาแล้วตอนนี้ครูก็คือเป็น part time นะคะ หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราเป็น part time เนี่ยเราจะได้เราจะมีสิทธิ์อะไรเหมือนแบบคนที่เขาเป็น fast ไหมนะคะโอเค ตามประสบการณ์แล้วก็อันนี้ครูอ้างอิงจากกฎของที่นี่เขาด้วยนะคะ ครูเป็น part time เนี่ยข้อดีของมันคือคุณสามารถเซตเวรเมื่อไหร่ก็ได้ เป็นพยาบาลที่นี่ไม่มีไม่มีการตกงานไม่คุณไม่ต้องนึกถึงคำว่าตกงานเลยค่ะยกเว้นแต่ว่าคุณจะไม่ทำเอง เพราะว่ามีงานให้ทำเยอะแยะมีเวรที่ขาดเยอะเอ่อขึ้นอยู่กับคุณว่ามีแรงจะไปทำจะไป make money มากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งคุณคือคุณสามารถเซตเวรได้ที่ไหนก็ได้ คุณสามารถทำงานสองที่ก็ได้ เทียบง่ายๆ สมมติคุณ คุณเป็น part time ที่เมืองไทย สมมติคุณทำงานที่รังสิตรังสิตมันปทุมถูกไหมคะ แล้วคุณก็พอต่อเวรเช้า สมมติเวรเช้าเลิกบ่ายสามแล้วก็คุณก็ขับรถข้ามไปกรุงเทพอะไรล่ะที่มันชายขอบกรุงเทพอ่ะ อ่า นั่นแหละ แล้วก็คุณก็ไปต่อเวรบ่ายที่นั่น แบบนี้คุณทำได้ค่ะ เขาไม่ได้บอกว่าผิดกฎหมายนะคะ เขาไม่ได้บอกว่าผิดกฎหมายว่าคุณทำไม่ได้นะเช้าต่อบ่าย ก็คือมันก็แล้วแต่คุณนะว่าคุณจะจะทำได้มากน้อยแค่ไหน ครูเคยทำมาแล้วค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็ไม่ทำแล้วนะคะ <laughs> เช้าต่อบ่ายไม่ทำแล้ว อยู่โรงพยาบาล ถ้าเกิดว่าเราอยู่โรงพยาบาลเราต่อเวรได้ไหมต่อได้ แต่ก็คือมันก็จะเป็น โอ ที ไปแต่สำหรับคนที่เขาเป็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะคะ คือ part time อย่างเราอย่างครูเนี่ยนะ ก็คืออย่างที่บอกเซตเวรเมื่อไหร่ก็ได้ เลือกเวรที่อยากไปขึ้นก็ได้ไปต่อเวรอีกต่างอำเภอเพื่อที่จะเพื่อที่จะแบบว่าไปขึ้นเช้าต่อบ่าย หรือว่าบ่ายต่อดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาทำกันเยอะค่ะเขาทำกันเยอะอยู่ที่ว่าคุณไปไหวไหมแล้วคุณไม่ไปโหลดงานเพื่อร่วมงานอีกที่หนึ่งแค่นั้นเองนะคะ คือคุณก็ต้องมีความรับผิดชอบล่ะถูกไหมเออแล้วก็คุณมีสิทธิ์ ferie ไหมคุณก็มีสิทธิ์ ferie เหมือนกันค่ะ คุณก็มีสิทธิ์ ferie นะคะ อันนี้คุณต้องคุยกับนายจ้างนะคะ คุณต้องคุยกับนายจ้างนะเอ่อเวลาที่คุณเกษียณไปแล้ว คุณจะได้เงินบำนาญไหม ทุกบาททุกสตางค์ทุกโครนที่คุณหามาได้ ถ้าคุณทำงานใน sector นี้ ถ้าคุณทำงานในสำหรับการเป็นพยาบาลในส่วนของที่เป็นอำเภอหรือว่าในโรงพยาบาล เขาเอาไปคำนวณเป็นรายได้เพื่อที่จะเป็นรายได้หลังเกษียณให้กับคุณหมดค่ะ เพราะฉะนั้นสิทธิ์มันก็จะคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่ามันอาจจะมีข้อแตกต่างอย่างเช่นในเรื่องของการว่าถ้าเกิดว่าคุณป่วย คุณสามารถจะใช้สิทธิ์อะไรได้บ้างมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณต้องทำงาน อ่าสมมุติถ้าเป็นคุณเป็น part time ถ้าคุณทำงานไปยังไม่ถึงสี่เดือนคุณเพิ่งเออสี่สัปดาห์คุณเพิ่งเริ่มแล้วคุณป่วยอย่างเงี้ยค่ะคุณก็จะไม่ได้คุณก็จะไม่ได้เงิน เงินที่เขาจะจ่ายให้เราเพราะว่าถ้าเราทำเป็น part time เนี่ยเขาก็จะจ่ายเงินเราเป็นชั่วโมงถูกไหมคะเขาจ่ายเงินเราเป็นชั่วโมงเราก็จะไม่ได้เวรนั้นไปแต่ถ้าถามว่าลูกป่วยแล้วเรามีสิทธิ์ใช้ไหมเราก็มีสิทธิ์ใช้เหมือนกันค่ะลูกป่วยแม่สิบวันพ่อสิบวันนะคะถ้าเกิดว่ามีลูกสองคนหนึ่งหรือสองคนแล้วก็ลูกอายุต่ำกว่าสิบสองปีใช้ได้ค่ะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่ามีลูกสามหรือสี่คนเขาก็จะเพิ่มวันให้ไปอีกคุณไม่แน่ใจน่าจะเป็นคนละสิบห้าวัน อันนี้อย่าอันนี้อันนี้ไม่ชัวร์นะคะสำหรับสิบห้าแต่ว่าถ้าสิบวันนี้ชัวร์แน่นอนค่ะว่าคุณได้สิบวันพ่อได้สิบวันแม่ได้สิบวันนะคะต่อปีนะคะแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าคุณป่วยอยู่ในช่วงที่แบบทดลองงานมันใช้ไม่ได้แล้วคุณไปใช้สิทธิ์ลูกป่วยนี้ก็ ถ้าเขามารู้ที่หลังมันก็ไม่ดีนะคะ <laughs> แล้วเราไปบอกเขาว่าลูกเราป่วยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขามารู้ที่หลังเราก็นั่นแหละที่จะเสียเครดิตเองนะคะว่ามีข้อเสียไหมของการเป็นพยาบาล part time มันก็ เออจะบอกว่าเป็นข้อเสียก็น่าจะใช่นะคะเพราะอย่างยกตัวอย่างอันดับแรกเลยถ้าเกิดว่าใครต้องการที่จะมีรายได้ fast intake หรือว่า เงินที่ประจำเข้ามาทุกเดือนเพราะว่าคุณจะต้องส่งบ้านส่งรถ เอ่อจิปาถะค่ะค่าใช้จ่ายที่คุณต้องจ่ายทุกเดือนถูกไหมคะถ้าคุณเป็นพยาบาล part time เนี่ยคุณก็ถ้าสมมติสมมติเดือนไหนคุณป่วยคุณอาจจะได้ไปทำงานน้อยคุณอาจจะได้รายได้ที่แบบว่าไม่เพียงพออาจจะไม่เพียงพอต่อการที่จะเอามาจ่ายค่าบิลอะไรต่างๆคือรายได้คือพูดง่ายๆคุณอาจจะ มีรายได้ที่แบบว่าไม่แน่นอนเดือนนี้ได้มากเดือนนี้ได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วถ้าเกิดคุณจะไปกู้ซื้อบ้านอย่างนี้ กู้เงินซื้อบ้านจากธนาคารที่นี่เขาไม่เอาคนที่เป็น part time เขาจะเอาคนที่เป็น full time นะคะเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีเป้าหมายว่าจะซื้อบ้านกู้เงินซื้อบ้านซื้ออพาร์ตเมนต์ก็จะต้องมีงานพาร์ทเอ่อจะต้องมีงาน full time นะคะแต่สำหรับคนที่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรเรื่องนี้ไม่ได้เดือดร้อนว่าเออจะต้องมีราค่าใช้จ่ายเข้ามาแบบเป็นประจำทุกเดือนตึกตึกตึกเลยว่าจะต้องมีเท่านี้นะอย่างน้อย สองหมื่นห้าพัน ต่อเดือนอ่าเพื่อที่จะจ่ายนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทำ part time มันก็คือมันมันก็ต้องตอบโจทย์ชีวิตของคุณด้วยถูกไหมคะเพราะว่าคุณก็ต้องเลือกแล้วแหละว่าคุณจะเอาเป็น full time หรือว่าคุณจะเอาเป็น part time คือถ้าเป็น part time แล้วคุณต้องมีค่าใช้จ่ายที่อ่า ต้องจ่ายทุกเดือนถูกไหมคะคุณก็ต้องไปขึ้นเวรให้เยอะที่สุด ให้ก็คือให้ได้อย่างน้อยก็คือให้ได้อย่างน้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมคะให้เทียบเท่ากับคนที่เขาทำงานเป็น full time ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละค่ะคือมันก็อาจจะอาจจะมีความไม่แน่นอนคือมันไม่ได้คือมันอาจจะมีความไม่แน่นอนในเรื่องของรายได้อย่างเงี้ยนะคะคือข้อเสียที่ที่ครูคิดว่ามันมันเป็นสิ่งที่น่าจะแบบสามารถบอกได้ว่าเออ เป็น part time มันไม่ดีอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานใหม่ๆเนี่ยเป็น part time ไปก่อนก็ได้ค่ะคือเขาอาจจะไม่มีตำแหน่งที่แบบแบบ stilling ใหญ่ๆ stilling ใหญ่ๆหมายถึงจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้นะคะก็คือปกติทำงานก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะเออเขาจะยังเราเป็นคนใหม่มาเนี่ยเขาจะยังไม่ให้เราแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนอกจากว่าเขาขาดคนจริงๆแล้วเราแบบว่าแบบ โชคดีมากๆเลยสำหรับคนที่เพิ่งมาอยู่ใหม่ๆแล้วก็กำลังหางานอยู่นะคะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งหมดหวังถ้าเกิดว่าเราส่งใบสมัครไปแล้วเขายังไม่มีตอบอะไรกลับมาให้เราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่อยๆเริ่มต้นจากการเป็น part time ไปค่ะแล้วพอเขาเห็นผลงานเราพอเขาเห็นฝีมือเราเนี่ยเขาก็จะยื่นข้อเสนอให้เราเองค่ะ ยื่นข้อเสนอให้เราเองว่าสนใจตำแหน่งนี้ไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าไปเมื่อนั้นแล้วค่ะโอกาสมาก็คว้าไว้เลยสำหรับคนที่อยากจะได้งาน fast ว่าประจำนะคะเพราะว่ามันก็ ทุกคนอยากได้งานประจำอยู่แล้วแหละเพราะรู้สึกว่ามันมั่นคงแล้วก็มันก็ปลอดภัยนะคะเพราะฉะนั้นก็ขอให้โชคดีสำหรับคนที่เป็น part time ถ้ายังสนุกอยู่กับการเป็น part time ก็ทำต่อไปเรื่อยๆค่ะ ครูชอบงาน part time ค่ะเพราะว่าครูรู้สึกว่าครูอยากจะตัดตัดสินใจด้วยตัวเองว่าวันนี้ครูอยากไปวันนี้ครูไม่อยากไป วันนี้ครูอยากอยู่บ้านทำงานทำคลิปวิดีโอดีๆออกมาให้ทุกๆคนได้ดูกัน ครูรู้สึกว่าครูไม่ชอบอะไรที่มันบังคับถ้ามีความรู้สึกว่าต้องไปขึ้นเวรเนี่ยมัน มันไม่มีความสุขค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นทำอะไรที่มีความสุขก็ทำค่ะเป็น part time แล้วมีความสุขก็เป็นเป็น fast แล้วมีความสุขก็เป็นก็ทำไปเลยทำอะไรก็แล้วแต่แต่ทำให้เต็มที่ที่สุดเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะหวังว่าจะชอบแล้วก็จะได้ความรู้จากคลิปนี้ไปด้วยนะคะ part time หรือ full time ขึ้นอยู่กับใจของคุณแล้วก็การตัดสินใจเลือกของคุณค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ